ฮะ โกคุมงเคียวเปิดผนึก ไงซาโตรุ ฮะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ตัวปลอมเหรอ ไม่สิ ตัวจริงงั้นเหรอ แกเป็นใครกันนะ ก็ Geto ซุงุรุไง จำแกไม่ได้เหรอ เศร้าอยู่นะ แต่วิญญาณของฉันมาปฏิเสธ ว่าแกไม่ใช่ Geto ซุงุรุไงเล่า น่าขนลุกอะ รู้ได้ยังไงกันนะ <sighs> แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ผนึกนั่นน่ะมันจะคลายออกเอง เพราะเธอแข็งแกร่งอยู่แล้วนี่ ลืมไปแล้วงั้นเหรอ เรื่องโอคุสึยุตะน่ะเหรอ โทษทีนะ แต่เด็กคนนั้นน่ะมาแทนเธอไม่ได้หรอ งั้นก็ราตรีสวัสดิ์ Gojo ซาโตรุ ไว้ค่อยมาเจอกันในยุคสมัยใหม่นะ